สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้อยทำสวนนะคะ วันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆมาดู แบล็คเบอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ที่น้อยปลูกไว้ในล้อรถยนต์นะคะ ที่วางซ้อนกัน2ล้อนะคะ แล้วก็หมักดินใบมงใบไม้ ปุ๋ยคอก เศษอาหารในครัวเรือนนะคะ เสร็จแล้วก็ นำ ต้นของ แบล็คเบอร์รี่นะคะ พันธุ์ เยอรมันไร้หนามนะคะ แล้วก็อาร์ต45นะคะ 2,000นะคะ มาปลูก เนาะ นะกิ่งนี้จะเป็นเยอรมันไร้หนามนะคะ สังเกตดูว่าเขาจะไม่มีหนามเลยนะคะ นี่ไม่มีหนามเลยค่ะ ส่วนกิ่งนี้จะเป็น R45 นะคะ จะมีหนาม เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ออกลูกด้วยค่ะ R45 ยังไม่เห็นออกลูกเลยนะคะ นี่เยอรมันไร้หนามออกลูกมาให้ชิมหลายลูกมากแล้วค่ะและนี่ก็คือดอกของ แบล็คเบอร์รี่นะคะ พันธุ์เยอรมันไร้หนามนะคะสำหรับคนที่อยากจะปลูกนะคะ น้อยขอแนะนำให้ปลูกพันธุ์เยอรมันไร้หนามนะคะ โตเร็วนะคะ โตเร็วยอดอวบ ยอดใหญ่ๆนะคะ ยอดสวยๆเนาะ แล้วก็ มีลูกให้ได้ชิมเร็วนะคะ เดี๋ยวพาอ้อมไปดูทางโน้นนะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้ เดี๋ยวดูยอดนี้ก่อน ยอดนี้ก็ใหญ่นะคะ ยอดนี้อวบมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็ติดลูกแล้วนะคะ นี่ยอดนี้ มีดอก นะคะ มีติดดอกตุมๆหลายดอกนะคะ พร้อมที่จะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ดอกตุมๆนะคะ พร้อมที่จะ มีลูกให้เราได้ชิมแล้วนะคะ เนาะ นี่ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ นี่ มี นี่นะคะ ดอกตุมๆนะคะ พอเดี๋ยวเขาบานนะคะ ดอกตุมๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ดอกตุมๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาบานก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จพอ เขา ได้รับการผสมเกสรเรียบร้อยแล้ว ดอกก็จะร่วงนะคะเพื่อนๆ ดอกก็จะร่วงนะคะ เนี่ยจะร่วง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเป็นเมล็ดนะคะ สีดำๆ สีแดงๆนะคะ ยังไม่ดำนะ เล็กๆขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะคะดู เดี๋ยวปิดน้ำพุก่อนเสียงดัง โอเค นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เขาก็จะ นะคะ ช่อเขาก็จะ ร่วงจะหล่นแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเขาก็จะติดลูกเนี่ยค่ะ ลูกอยู่ด้านในเกสรนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้น้อยห่อเอาไว้ เดี๋ยวน้อยให้ดู เพราะว่าจะมี นกมากิน ถ้าไม่ห่อก็ไม่เหลือนะคะ นกเยอะ นี่ค่ะ พอสุกแล้วเขาก็จะเป็นผลดำๆอย่างนี้นะคะ อันนี้สุกมากแล้วนี่หลายวันแล้วน้อยห่อเอาไว้ รอให้ฝนหยุดแล้วจะถ่ายคลิปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้งอมงอมมากแล้ว เดี๋ยวน้อยชิมก่อน งอมเป็นไวน์แล้วค่ะเพื่อนๆ งอมเป็นไวน์แล้ว เพราะว่าหลายวันเกินนะคะ นี่นะคะ นี่ เกสรที่ร่วงแล้วก็จะมา นี่นะคะ จะมาเป็น ตุ่มๆนะคะ พร้อมที่จะเป็น เมล็ด นะคะ อย่างนี้นะคะ พร้อมที่จะเป็นอะไรอะผลอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นผลสีแดงที่ โตขึ้นมานะคะ แล้วก็พอแดงเสร็จแล้วก็จะดำนะคะ จะดำแบบนี้ อันนี้ก็ชิมได้แล้ว นะคะ เดี๋ยวน้อยจะชิม เห็นไหม แบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ เปรี้ยวๆนะคะ ลูกนี้สวย ถ้าแดงอย่างนี้ก็คือจะเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยว ถ้าดำก็คือจะอมหวานนะคะ นี่เนาะ อันนี้น้อยกำลังขยายพันธุ์นะคะ กิ่งนี้เลื้อยมา กิ่งนี้เป็น R45 เดี๋ยว R45 นี่ ยาวออกมา พร้อมที่จะให้เรา ขยายพันธุ์นะคะ น้อยก็เตรียมนี่ค่ะกระถาง เตรียมกระถางเตรียมดินนะคะ เตรียมกระถางเตรียมดิน อันนี้กระถางน้อยชำอะไรไว้ไม่รู้แหละ แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็น peanut butter รู้สึกว่าจะชำ peanut butter แต่เขาไม่แตกนะคะ น้อยก็เลยดึงออก peanut butter น้อยตอนไม่เคยได้เลยไอ้น้อยชำไม่เคยได้เลยค่ะ ก็เลยตอนนะคะ เดี๋ยวค่อยพาไปชม นะคะ ตอนเขาแตกรากอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับ peanut butter นะคะ นี่ค่ะ เตรียมกระถางเสร็จแล้ว หรือว่าถุงดำก็ได้นะคะเพื่อนนะ ตั้งให้อยู่ในระดับนะคะอันนี้น้อยใช้เก้าอี้เหล็ก นะคะ ตั้งให้อยู่ในระดับที่กิ่งสามารถที่จะ เลื้อยมาได้นะคะ แล้วก็ นำ กิ่งนี่นะคะทอดผ่าน นี่นะคะทอดผ่าน ถุงดำหรือกระถางไปแล้วใช้ตะเกียบ2อันมัดติดกันนะคะกดกิ่งลงไปให้อยู่ด้านล่างนำดินมาโปะด้านบนนะคะ นะเราก็จะรอให้เขาแตกรากแล้วเราก็จะได้กิ่งของนี่ค่ะกิ่งของแบล็คเบอร์รี่นะคะ อันนี้จะมี ขิง กิ่งของแบล็คเบอร์รี่แบบ ไม่ต้องทำอะไรนะคะก็ นี่เนาะ แบบนี้จะง่ายดีนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็เป็นขิงน้อยที่น้อยพาเพื่อนๆปลูกนะคะนี่ค่ะ กิ่งนี้น้อยยังหาที่วางกระถางไม่ได้ ก็ต้องวางตรงนู้นคือเขายังไม่ยาวพอ คือเขายังไม่ยาวพอที่เราจะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ยาวพอเดี๋ยวหรือว่ายาวเดี๋ยว ได้แล้วค่ะเพื่อนๆแต่น้อยไม่มีพื้นที่สงสัยต้องวางข้างบนนี้เลย เนี่ยหนามเยอะ หนามปัก น้อยแนะนำให้เพื่อนๆปลูกเยอรมันไร้หนามดีกว่านะคะ วันนี้หนามปัก หนามเยอะ หนามปักเข้าไปในเนื้อแล้วเนี่ย นี่นะคะวาง หาที่วางก่อน วางเสร็จแล้วก็ นำช่อนี้ กิ่งเนี้ย นี่ค่ะ หนามเยอะ นี่นะคะให้ก้านเขาลงไปในดินอย่างนี้นะคะแล้วเพื่อนก็หาตะเกียบมาติดกัน2อันแล้วก็กดลงไปแบบนี้นะคะ วันนี้น้อยไม่ได้เตรียมมาให้ดู นี่นะคะใช้อะไรก็ได้ค่ะที่สามารถกดลงไปให้จมดินได้แต่ว่าต้องระวังกิ่งหักนิดนึงนะคะ นี่กดลงไปแบบนี้แล้วก็เอาดินกลบนะคะเพื่อน หาดินกลบอีกทีหนึ่งแล้วก็เรียบร้อย รอให้กิ่ง แตกรากนะคะ เดี๋ยวหาดินมาโปะอีกทีหนึ่งนะคะ เนาะก็เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นกิ่ง เยอะแยะเลยค่ะที่สามารถทำให้เรา ที่เราจะสามารถ ขยายพันธุ์ต่อไปได้ใบก็สวยมากเลยนะคะสำหรับนี่ ใบเขาสวยแล้วก็แข็งแรง นะคะเยอรมันไร้หนามดูแลง่าย ถ้ามีแมลงมากัดมากินใบนะคะเพื่อนๆใช้น้ำมันหอมระเหยสูตรของน้องบุ๋มมาดามทำสวนนะคะที่เขาใช้พ่นพริกนะคะในสวนของเขาที่ทำให้ได้ผลผลิต เยอะแยะแล้วก็งามมากๆเลยเม็ดพริกของน้องบุ๋มเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะดกมากๆเนาะแล้วก็นี่นะคะ ใบจะได้ นี่นะคะ ไม่มีรอยเลยเห็นไหมคะ ไม่มีรอยกัดเลยค่ะ น้อยพ่นนาน3 อาทิตย์ได้แล้วค่ะ ตอนแรกก็พ่นถี่ๆหน่อยนะคะเพื่อน ถ้าเขามีอะไรมากัดอย่างเงี้ย เราก็สเปรย์ ใส่ หยดน้ำมันหอมระเหยลงไปสัก 4-5 หยดลงใน ฟอกกี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ น้ำยาล้างจานลงไปสัก หยดหนึ่งนะคะ เขย่าเขย่าแล้วก็มาพ่นนะคะ ตามใบตามซอกต่างๆ ได้ผลมากๆเลยค่ะ นะคะ สูตรนี้ลองดูนะคะ ปกติแบล็คเบอร์รี่เนี่ย ตัวแมลงชอบนะคะ เพื่อนชอบนะ จะ ชอบมากัดมาใบเว้าแหว่งหมดนะคะ ไม่ว่าใครจะปลูกเนาะ แต่นะคะ ลองดูสูตรนี้ดูนะคะ น้ำมันหอมระเหย เนาะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็พามาชมวิธีการขยายพันธุ์แบล็คเบอร์รี่นะคะ ที่ปลูกได้น้อยอยู่ภูเก็ตนะคะ เพื่อนๆน้อยอยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ปลูกได้ค่ะ ปลูกได้ รับรองเลยปลูกได้นะคะ แล้วก็ได้กินผล นะคะ หลายลูกแล้วเนาะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ ที่มีใจรัก ในการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ที่ปลอดสารพิษเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการปลูกในการขยายพันธุ์พืชผักต่างๆนะคะ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ ขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ